นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่อยุธยากำชับทุกหน่วยงานเร่งช่วยเหลือประชาชนประสบอุทกภัยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพื้นที่รับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบนและมีสภาพพื้นที่ต่ำทำให้ประสบอุทกภัยบ่อยครั้งโดยปีนี้เกิดน้ำท่วมแล้ว3ครั้งโดยครั้งล่าสุดเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมย้ำว่าประเทศไทยอาจเลี่ยงน้ำท่วมไม่ได้แต่สามารถบริหารจัดการเพื่อลดผลกระทบได้ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่เร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนทั้งด้านการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยการมอบอาหารน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็นรวมถึงการจัดตั้งศูนย์พักพิงที่ถูกสุขลักษณะพร้อมกำชับให้มีการสำรวจความเสียหายอย่างรอบด้านและเยียวยาผู้ประสบภัยโดยเร็วนอกจากนี้หากหน่วยงานใดพบปัญหาอุปสรรคด้านกฎระเบียบขอให้เร่งเสนอแก้ไขทันทีรัฐบาลพร้อมสนับสนุนการทำงานเพื่อให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลือครบถ้วนและทันท่วงทีนายกรัฐมนตรีกล่าวทิ้งท้ายขอให้ทุกฝ่ายดูแลเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดและขอขอบคุณทุกความทุ่มเทที่เสียสละเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน